PSI สารดีร่วมกับบริษัททีวีบูรพาเสนอช่วงเวลาแห่งสาระความรู้และแรงบันดาลใจ
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ ในรายการกบนอกกะลาสารคดีความรู้ดูสนุก ที่จะพาคุณผู้ชมออกไปเรียนรู้โลกกว้างผ่านหน้าจอโทรทัศน์ทุกวันพฤหัสบดีและวันศุกร์ช่วงเวลาดีๆแบบนี้ หกโมงเย็นทางช่อง PSI สารดีหมายเลข เก้าสิบเก้า ค่ะ คุณผู้ชมทราบไหมคะว่าสิ่งประดิษฐ์ต่างๆ นวัตกรรม แล้วก็เทคโนโลยีมากมายนะคะ ที่เข้ามามีส่วนช่วยให้ชีวิตของเราสะดวกสบายมากยิ่งขึ้น เบื้องหลังสิ่งต่างๆ เหล่านี้ค่ะ เกิดขึ้นจากกลุ่มคนที่เราเรียกว่านักวิทยาศาสตร์หรือนักวิจัยค่ะ ที่ทั่วโลกนะคะ ให้การสนับสนุนและก็ยกย่องบุคคลกลุ่มนี้เป็นอย่างมากค่ะประเทศไทยของเรานะคะกำลังประสบปัญหาขาดแคลนนักวิจัยและก็นักวิทยาศาสตร์รุ่นใหม่ๆค่ะ หากกล่าวเช่นนี้นะคะคุณผู้ชมหลายๆคนอาจจะมองว่าเป็นเรื่องที่ไกลตัวแต่จริงๆแล้วเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวมากๆเลยละค่ะ และจะดีแค่ไหนคะถ้าประเทศไทยหันมาใส่ใจและก็เห็นคุณค่าในการสนับสนุนสร้างนักวิจัยและก็สร้างนักวิทยาศาสตร์รุ่นใหม่ๆขึ้นมา เพื่อพัฒนาสิ่งใหม่ๆนำพาประเทศไทยก้าวไปสู่เวทีโลกได้กบนอกกะลาวันนี้นะคะ จะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับโรงเรียนกำเนิดวิทย์ค่ะ โรงเรียนที่จะสร้างนักวิทยาศาสตร์รุ่นใหม่ ไปดูกันว่าโรงเรียนแห่งนี้จะเป็นอย่างไร แล้วเขาจะมีวิธีการสร้างนักวิทยาศาสตร์รุ่นใหม่ๆอย่างไร ไปชมพร้อมๆกันค่ะ